あの日くれた言葉が今でもこの胸に確かに届いてる。
ก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับผมแอดกันคนเดิมเช่นเคย วันนี้ก็จะมา review ตัวละครให้ดูกันเหมือนเคย ซึ่งตัวละครที่จะมา review ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Robbie Reyes Ghost Rider ของเรานี่เอง ซึ่งขอเรียกสั้นๆว่า Robbie แล้วกันเนาะชื่อจะได้ดูแบบไม่ยาวมาก ก็วันนี้เนี่ยเราจะไปดูกันว่าเขาเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรไงบ้าง ก่อนอื่นเลยเราไปดูวิธีหาเขามาใช้งานกันก่อนดีกว่า ซึ่งตัวของ Robbie เนี่ยจะสามารถหาได้จากตั๋วเลือกปกติเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นตั๋วเลือกรายเดือนก็สามารถเลือกเขาได้ ก็คือเป็นตั๋วเลือกที่แบบ ไม่มีตัวอย่างแฮะก็เป็นตั๋วเลือกที่แบบซื้อตามปกติเลย พวกซื้อในแพ็กเกจต่างๆ หรือว่าเป็นแจกกิจกรรมอะไรเงี้ย สามารถเลือกเขามาใช้งานได้เลย หรือจะเป็นจากตั๋วจาก Shadowland ก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็จบไปกับการหาเขามาครอบครอง เราก็มาดูที่อุปกรณ์ของเขากันเลยดีกว่า ก็อุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นบวกโจมตีพลังงานหรือบวกพลังโจมตีทั้งหมด เพราะว่าตัว skill ของ Robbie Reyes เนี่ยจะคิดค่าความเสียหายจาก ตัวของพลังโจมตีพลังงานของตัวของ Robbie เอง ซึ่งก็ต้องใช้เป็นบวกโจมตีพลังงานหรือจะเป็นบวกพลังโจมตีทั้งหมดนั่นแหละ ส่วนที่2ผมใช้เป็นบวกพลังป้องกันทั้งหมด อันที่3ผมใช้เป็นบวกเลือด อันที่4ผมใช้เป็นไม่สน ป้องกัน ซึ่ง ที่ผมไม่ใช้ไม่สนป้องกันเพราะว่าตัวของ อัตรา critical แล้วก็ critical damage ของผมเนี่ย เมื่อมาดูค่ารวมทั้งหมดแล้วหลังจากอัพ tier 2อะไรต่างๆเนี่ย มันต่ำซึ่งถ้าเกิดไปบวกอัตรา critical เพิ่มมันก็เพิ่มไม่เยอะมากโอกาสติดมันก็น้อยเหมือนเดิม หรือไปเพิ่ม critical damage ไปเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เยอะขึ้น แล้วก็โอกาสติดมันก็น้อยอยู่แล้ว ซึ่งมันจะไม่คุ้มค่าก็เลยมาบวกไม่สนป้องกันดีกว่า ก็ใครจะอัพจะบวกอันค่าไหนเนี่ยก็ให้มาดูตรงค่า status รวมของเราก่อนดีกว่าว่าอันไหนมันน้อยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากเราก็ไปบวกอันที่มัน เกือบจะเยอะให้มันเยอะไปเลยอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ก็ มาถึง สิ่งที่หลายคนรอแล้วก็ถามเข้ามาเยอะมากว่าตัวของ Robbie เนี่ยจะใช้เกียร์อะไรดี ก็ผมจะแนะนำเกียร์3 option ที่ควรจะมีในเกียร์ของเขา อันดับแรกที่ควรจะมีเลยก็คือบวก one attack ซึ่งอันเนี้ยควรจะมี อันที่2เนี่ยจะเป็นบวกไม่สนป้องกัน อันที่3บวก ทางโจมตีไฟ ซึ่งถ้ามี3อันเนี้ยในอันเดียวเนี่ยคือจะเป็นอะไรที่ perfect มาก หรือถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆ จะมีแค่2อันก็ได้ คือจะมีแค่ไม่สนป้องกันกับบวกโจมตีบวก one attack หรือจะเป็นบวกพลังโจมตีไฟหรือ one attack ก็ได้เหมือนกัน หลักๆคือต้องมี one attack อะแน่นอน แล้วหลายคนจะถามมาอีกว่าแล้วใช้เกียร์อมตะได้ไหม ผมตอบว่าได้แต่ว่ามันจะทำให้เขา ใช้งานได้ไม่ค่อยหลากหลายกว่าเดิม เพราะว่าตัวของร็อบบี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้เกียร์อมตะเนี่ยหลักๆเลยก็คงเอาไปแค่ลง Timeline Battle เพราะว่าตัวของ Timeline Battle เนี่ยถ้าเกิดอยากให้เขาแบบอยู่นานๆขึ้นเนี่ยก็คงใช้เป็นเกียร์อมตะใช่ไหมแล้วก็ใส่เป็นไม่สนป้องกันกัดไม่สนการเบรกไปอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคแต่ว่า หลักแล้วคนที่เขาปั้นตัวของร็อบบี้มาเนี่ยเพื่อว่าจะไปลงในส่วนของโหมดสงครามพันธมิตรวันยากฮีโร่ ซึ่งโหมดเนี่ยคน ตัวที่สามารถเอาไปผ่านได้เนี่ยที่ไม่ใช่ระดับแบบโอดินไปเลยก็มีน้อยที่เป็นแบบ ตัวเหมือนตัวฮีโร่ปกติที่ไม่ใช่เป็นตัวฮีโร่แบบตัวหายากอะไรเงี้ยมันก็มีน้อยอยู่แล้วซึ่งร็อบบี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถผ่านได้หนึ่งในไม่กี่ตัว หลายคนก็ หยิบเขาไปใช้งานในโหมดนี้ซึ่งการใช้งานในโหมดนั้นได้เนี่ยการใช้เกียร์อมตะเนี่ยมันทำ damage ไม่ทันแน่นอนทำแต้มไม่ทันแน่นอน ก็เลยไม่แนะนำสำหรับเกียร์อมตะนะ มาดูที่ skill ดีกว่า หลายคนจะถามมาอีกว่าตัวของร็อบบี้เนี่ยกับตัวของ ghost rider ตัวเก่าเนี่ยตัวไหนโอเคกว่ากันหรือว่าตัวไหนโหดกว่ากันเนี่ย คือ2ตัวเนี้ยมันโหดทั้งคู่แต่ว่าเราต้องดูที่สไตล์การเล่นของเราดีกว่า ผมจะแบ่งเป็น2แบบก็คือ แบบชอบ damage หนักๆกับชอบ save ตัวเองหรือว่า step ยังไม่ค่อยแน่นมากเล่น save ตัวเองไว้ก่อนก็ถ้าเกิดชอบ damage หนักๆเนี่ยแนะนำว่าไปเล่นตัวของ ghost rider ตัวเก่าดีกว่าเพราะว่าตัวของ ghost rider ตัวเก่าเนี่ยเขาจะมีในส่วนของ Passive tier 2 ที่ทำให้เวลาตีตัวละครพวก วายร้ายอะไรเงี้ยแรงขึ้นไปอีก ซึ่งเวลาเราไปตีพวกบอส ใน World Boss อะไรเงี้ยมันทำ damage แรงมากแล้วมันจะจบไว ก็ ต้องเป็นแหละแต่ว่าต้องเป็นคนที่ step ดีนิดหนึ่งเพราะว่าตัวของ ghost rider ตัวเก่าเนี่ย skill เขา ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย save ตัวเองเท่าไหร่ก็จะมี skill ที่แบบป้องกัน damage ให้ตัวเองเนี่ยแต่มันเพียงแค่3วิ 3วิเองซึ่งมันน้อยมากนะ คือแล้วคือมันเป็น skill ที่ทำให้เขาอยู่นิ่งกับที่ด้วย ก็ มันก็จะทำให้เขาแบบเรียกว่าไง มันแค่3วิอะโอกาสที่จะโดนตีจน skill จะกลับมา cooldown เสร็จเนี่ยมันก็มีเยอะมากซึ่งถ้า step ดีไม่ดีจริงเนี่ยก็มีโอกาสตายได้เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ทดแทนด้วยการที่เขาเนี่ยไม่โดน damage ประเภทไฟเลย 100% ซึ่งจะต่างกับ robbie reyes ตรงที่ robbie reyes เนี่ยอาจจะโดน damage ประเภทไฟเนี่ยมีโอกาสไม่โดน damage ประเภทไฟเนี่ยเพียงแค่ 80% แต่ว่ามันทดแทนด้วยการที่เขาเนี่ยมี skill iframe เยอะมากหลาย skill มากก็มีทั้ง skill 5 skill 4 skill 3ซึ่ง3 skill เนี่ยมันนอกจากจะเป็น skill iframe แล้วยังมี skill ที่สร้าง เกราะป้องกันให้ตัวเองด้วยและยังเป็น skill iframe ที่มีระยะเวลานานด้วย พอเหมือนว่าเราใช้ skill 1เสร็จเนี่ยอีก skill 1ที่เป็น iframe เหมือนกันก็ cooldown เสร็จแล้วก็คือใช้ต่อเรื่อยๆมันก็เลยแบบเป็นการ save ตัวเองไปในตัวเรียกได้ว่าถ้าเกิด เราวน skill ดีๆแล้วค่าระยะเวลา cooldown skill ของเราเนี่ยมันเยอะ แล้วมันทำให้เราแบบวน skill ได้แทบตลอดเวลาคือ ถ้าเกิด step ดีในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะ แบบเป็นไม่โดน damage เลยได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ จะทำให้ตัวของ Robbie เนี่ยไม่มีในส่วนของ passive ที่ตีพวกวายร้ายแรงขึ้นก็อาจจะทำ damage ได้ไม่แรงเท่ากับ Ghost Rider ตัวเก่าแต่ถามว่าความปลอดภัยในการเล่นเนี่ยมันเยอะกว่าเนาะก็ไป เลือกเอาแล้วกันว่าเราเป็นคนแบบไหนไปดูตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนยังไงส่วนเซตหินเนี่ยก็ต้องให้เป็นเซตหิน damage ไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดใช้เป็นแบบบวกเลือดบวกอะไรเงี้ยบวก heal เลือดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ก็เป็นเซตหิน damage ไปเลยจะเป็นตาเหี่ยว overdrive หรือว่าตัวของความโกรธฮักก็ได้เหมือนกัน ก็ มา ถึงในส่วนการที่ เขาเรียกไง step การกด skill ของเขากันดีกว่า ซึ่งวันนี้จะมาลองให้ดูในWorld Boss กับ Backdrop ก็ step การกด skill ของ Robbie เนี่ย เห็น skill iframe มาไหนขึ้นมากดอันนั้นก่อนเลย <laughs> ก็บอกไว้ก่อนนะว่าตัวของ Robbie เนี่ยยังมีในส่วนของ bug เล็กๆน้อยๆก็ตรงที่ว่า skill 4ของเขาเนี่ยมันจะมีมันบางทีรถมันก็ออกมาบางทีรถก็ไม่ออกมาซึ่ง ตัวของ ตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่าจะแก้ไขในอัปเดตหน้า ก็ต้องรอกันต่อไปเนาะตอนนี้ก็ทนใช้ไว้ก่อน ไหนว่าผู้ช่วย หรือว่ามันเลยมาแล้วอ่ะ ผมว่าผมเลยแล้วผมลืมดูแน่นะ ใช่ไหม อ๋ออยู่ในทีมดอมามูอยู่ในทีมนี่นาใช่ลืมไป อ่ะมาลุยกันเดี๋ยวมากดอ่ะของเต็ม ขายหินก่อนแล้วกัน ได้แล้ว อ่ะไปลุยกัน หลักๆแล้วผมว่า หลายคนคงปั้นมาเพื่อลงสงครามพันธมิตรน่าจะเป็นเหตุผลนั้นเนี่ยเยอะที่สุดแล้ว ถ้าคนที่ยังไม่มีโอดินอะไรเงี้ยก็ปั้นล็อบบี้มาลงแทนได้สบายเลย ก็ผมทำคลิปไว้ให้นะเดี๋ยวลงคลิปไว้ให้ด้านล่างเลยทั้งในส่วนของ การลงสงครามพันธมิตรแล้วก็ลงใน Timeline Battle เนี่ยทำให้ไว้หมดแล้วเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็กดเข้าไปดูกันได้เลยเนาะ ก็เสร็จการกด skill ของเขาเนี่ยไม่ยากกด3 4 5 หรือจะ4 3 5ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่เราถนัดเลย เนี่ยดูสิ พอ skill 1เขาใช้เสร็จพอดีอ่ะ อีก skill 1ก็ cooldown เสร็จพอดีอะไรเงี้ย คือมันแทบจะไม่มีโอกาส ที่ปล่อยเหมือนปล่อยให้เขาอยู่นิ่งๆ รอ skill cooldown เลยอ่ะ คือใน3 skill เนี้ยกด skill ไหนก่อนก็ได้ คือถ้าเห็นอีก skill 1 cooldown เสร็จแล้วเนี่ย ก็รีบกด ยกเว้น skill 5ยกเว้นว่าเราใช้ skill 5อยู่รอให้ skill มันจบก่อนรอให้รถมันออกมาวิ่ง2รอบก่อนแล้วค่อยกด skill อื่น เพราะว่า skill เนี่ยมันจะเป็น skill ที่เหมือนประมาณว่า ยืดระยะเวลาแอนิเมชัน skill ออกไปทำให้มัน skill อื่นเนี่ยเขา cooldown เสร็จพอดีอะไรเงี้ยเนาะ ก็เหมือนประมาณว่า กด skill 5ไปรอให้รถวิ่ง2ทีก่อนแล้วค่อยกด skill อื่นต่ออะไรเงี้ยก็หลักๆก็ใช้อยู่แค่3 skill นะก็คือ3 4 5ก็อยู่แค่นี้เลยกับตัวของ Robbie Reyes ของเรานี่เองเรียกชื่อเต็มแล้วจะจบคลิปแล้ว <laughs> ก็สรุปง่ายๆนะตัวของ Robbie เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะในการ เอามาลงในส่วนของสงครามทวิตอย่างมาก ตีทานอสก็ไหวทานอสอินก็ไหวมีคลิปให้ดูแล้วเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนกันTimeline Battle ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดบังคับมือเองเนี่ยก็แทบจะไม่ตายแน่นอน เนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่ไหวแต่ก็ไม่แปลกเพราะว่า เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวที่แบบว่าเป็นตัวรายเดือนแล้วก็ไม่ใช่ระดับบอสคือถ้าตัวที่ไม่ใช่แบบระดับบอสแล้วก็เป็นตัวระดับตัวรายเดือนเนี่ยตัวที่จะผ่านหมดเนื้อเรื่องด่านสุดท้ายเนี่ยก็มีไม่กี่ตัวมีน้อย เนาะก็ไม่ถามว่าเป็นมันไม่คุ้มหรือเปล่าที่ปั้นมาแล้วผ่านไม่ได้ผมว่าไม่เกี่ยวนะหลักเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดตัวไหนที่อยากจะปั้นแล้วมันผ่านทั้งบอสได้ผ่านทั้งสงครามพันธมิตรได้เนี่ยแค่นี้ก็คุ้มค่าที่จะปั้นแล้ว ก็ถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่าจริงๆแนะนำให้ปั้นเลยกับตัวของ Ghost Rider Robbie Reyes สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย